สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันในหน่วยของตาวิเศษกันอยู่นะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็มีประโยชน์และก็โทษของขยะมาฝากเด็กๆกัน เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เราไปดูประโยชน์ของขยะกันค่ะ ว่าเขามีประโยชน์ยังไงค่ะ ประโยชน์ของขยะค่ะ 1. ขยะรีไซเคิลช่วยป้องกันสิ่งแวดล้อม การรีไซเคิลขยะไม่ว่าจะเป็นการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ การบำบัดน้ำเสีย การลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ มีส่วนช่วยลดภาวะเรือนกระจกที่ทำให้โลกร้อนขึ้นด้วยค่ะ 2. ขยะรีไซเคิลช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน การรีไซเคิลขยะที่มีประสิทธิภาพ ยังมีส่วนดีในแง่ของการใช้พลังงาน ดังเช่นการผลิตวัตถุดิบใหม่ๆ ลดลงทำให้ลดการใช้พลังงานในกระบวนการผลิตไปในตัวค่ะ การรีไซเคิลขยะบางชนิดนะคะ ยังสามารถสกัดออกมาเป็นพลังงานเชื้อเพลิงได้ทำให้ประเทศลดการนำเข้าพลังงานได้อีกทางหนึ่งค่ะ 3. ขยะรีไซเคิลช่วยสร้างเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง การรีไซเคิลยังนำมาซึ่งการลดค่าใช้จ่าย ลดด้านใช้พลังงานที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ การนำขยะมารีไซเคิลยังนำมาซึ่งสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆนะคะ ที่ไม่มีในโลก สามารถสร้างเป็นธุรกิจที่ช่วยเสริมสร้างเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งสำหรับประเทศของเราได้ค่ะ 4. ขยะรีไซเคิลนะคะยังนำมาซึ่งรายได้ การคัดแยกขยะแต่ละประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษ พลาสติก ขวด หรือขยะอื่นๆนะคะ รวมๆกันแล้วนะคะนำไปขายยังร้านรับซื้อของเก่าค่ะ นอกจากเป็นการสร้างรายได้ให้ตัวคุณเองและครอบครัวแล้วนะคะ ยังช่วยขยะเหล่านี้นะคะ ยังถูกนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปได้อีกด้วยค่ะ ประโยชน์ของขยะนะคะ ยังทำเป็นปุ๋ยหมัก และยังรีไซเคิลนะคะ เป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ มากมายเลยค่ะเด็กๆค่ะ เมื่อเราเรียนรู้ประโยชน์ของขยะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้โทษของขยะกันค่ะ ในเมื่อมีประโยชน์ก็ต้องมีโทษนะคะ โทษของขยะนะคะก็คือ 1. เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงและพาหะนำโรคต่างๆค่ะ 2. เป็นบ่อเกิดของโรคต่างๆ 3. ก่อให้เกิดความรำคาญ 4. ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม 5. ทำให้เกิดการเสี่ยงต่อสุขภาพ 6. เกิดการสูญเสียทางเศรษฐกิจ และ 7. ทำให้ขาดความสง่างามค่ะ โทษของขยะนะคะ ก็ยังมีเรื่องของการส่งกลิ่นเหม็นนะคะ ถ้าเกิดขยะนะคะ ปริมาณมากๆนะคะ ไปอยู่รวมกัน และทิ้งตัวไว้นานๆนะคะ ก็จะส่งกลิ่นเหม็นนะคะ รบกวนชาวบ้านที่อยู่ในแถวๆนั้นค่ะ ส่งกลิ่นเหม็นไม่พอนะคะ ยังเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะทำให้สิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่สวยงาม การป้องกันและการลดการทิ้งขยะนะคะ การลดการใช้ถุงพลาสติกนะคะ โดยการใช้ถุงผ้าแทน อย่างที่2นะคะ ทิ้งขยะให้ถูกที่ และทิ้งขยะให้ลงถังให้ถูกถังค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปเล่นเกมการศึกษากันค่ะ ก่อนเราจะสรุปบทเรียนกันนะคะ เรามาเล่นเกมการศึกษาทบทวนความรู้สำหรับสัปดาห์นี้กันว่าเด็กๆได้รับความรู้ไปมากน้อยเพียงใดค่ะ คำถามข้อที่1นะคะ ถามเด็กๆว่า ขยะเปียกควรทิ้งถังขยะสีอะไร ติ๊กตอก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 เด็กๆตอบได้ไหมคะ ขยะเปียกเราควรทิ้งถังขยะ สีเขียวนั่นเองค่ะ คำถามข้อที่2นะคะ ถามเด็กๆว่าถ่านไฟฉายควรทิ้งถังขยะสีอะไร ติ๊กตอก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 ทิ้งสีอะไรคะเด็กๆคะ เฉลยนะคะ ทิ้งถังขยะสีแดง ถังขยะอันตรายนั่นเองค่ะ คำถามข้อที่3นะคะ ถามเด็กๆว่า ขวดน้ำพลาสติกควรทิ้งถังขยะสีอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบกันได้ไหมคะเด็กๆคะขวดน้ำพลาสติกทิ้งขยะสีอะไรเอ่ย เฉลยนะคะ นั่นก็คือถังขยะสีเหลืองคือถังขยะรีไซเคิลนั่นเองค่ะ เย้ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่4ถามเด็กๆว่าถุงพลาสติกควรทิ้งถังขยะสีอะไร เอ๊ะตอบได้ไหมคะเด็กๆคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเราควรทิ้งถุงพลาสติกในถังขยะสีอะไรเอ่ยตอบเร็วตอบเร็วตอบเร็วเฉลยนะคะ นั่นก็คือถังขยะสีน้ำเงิน ก็คือถังขยะทั่วไปนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆเด็กๆตอบถูกไหมคะคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าเด็กๆจะได้รับความรู้จากคุณครูในหน่วยตาวิเศษไม่มากก็น้อยนะคะ และหวังว่าเด็กๆนะคะ จะทิ้งขยะลงถังและก็ถูกสีนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูต้องลาเด็กๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในเทอมที่2นะคะเด็กๆคะสำหรับในเทอมนี้ คุณครูต้องลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมคิดถึงคุณครูด้วยนะคะเด็กๆ